สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับช่องคทาแหล่งรวมพระบ้าน EP ที่ 84 แล้วนะครับ เราเดินทางถึง 84 EP แล้วพี่ๆ วันนี้ก็มีหมายชมทั้งหมด 20 รายการสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากลงไหนเพิ่มเติมอยากสอบถามองค์ไหน พี่ๆสามารถโทรมาที่เบอร์ 063-4789454 ได้เลยนะครับ หรือจะ add ไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติม add ไลน์เข้ามาที่เบอร์ 063-4789454 ได้เลยนะครับ หรือพี่ๆท่านไหนสนใจอยากปิดองค์ไหน พี่ๆสามารถโทรมาและแจ้งว่ามาจาก EP ไหน รายการที่เท่าไหร่ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ทุกรายการของเราจะส่งฟรีครับ มีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มครับพี่ๆ พระทุกรายการของเราจะส่งตรงตามปกแน่นอนครับพี่ๆครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่ๆเรามาเริ่มรายการที่ 1 ดีกว่าครับ รายการที่ 1 จะเป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์ทั้งตรงนี้ เป็นเหรียญกระไหลทองทั้งตรงนี้ นี่ครับเหรียญจุฬาลงกรณ์ นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับรายละเอียดสวยๆนะครับตรงนี้ ลายแบบนี้เลย นี่ครับ ข้างหลังแบบนี้เลย นี่ครับข้างหลังแบบนี้เลย เป็นเหรียญปรับห่อนะตรงนี้ นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ รายการที่ 1 เหรียญปรับห่อองค์นี้เอาไปในราคา 800 บาทครับ 800 บาทเลย พร้อมกรอบไปสวยอย่างนี้เลยนะครับ 800 บาทครับ 800 บาท เป็นเหรียญกระไหลทองนะครับตรงนี้ ต่อไปรายการที่ 2 รายการที่ 2 จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงครับตรงนี้ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางสับปะรดครับตรงนี้ นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ รุ่น5เสือนะครับตรงนี้ นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ หลังแบบนี้เลย นี่ครับ
ที่ผัดเผ็ดหนูตักไว้ให้ก่อนนะ
รายการที่2เหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดองค์นี้เอาไปในราคา600บาทครับ600บาทเลย600บาทครับ600บาทสวยแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปรายการที่3รายการที่3จะปิดตาจัมโบ้ใหญ่หลวงปู่โต๊ะครับตรงนี้ปิดตาจัมโบ้ใหญ่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี
ซ้อมเลยก็ได้ค่ะ
นี่ครับมือชัดๆสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เลยสวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ มือชัดๆเลยนะครับตรงนี้ ข้างหลังแบบนี้เลย นี่ครับหลวงปู่โต๊ะ นี่ครับ รายการที่3พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะองค์นี้เอาไปในราคา500บาทครับ500บาทเลย500บาทครับ500บาทรายการที่3ครับตรงนี้ ต่อไปรายการที่4รายการที่4จะเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะตรงนี้ นี่ครับเป็นเจ้าสัวหลวงปู่บุญ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย
ผัดครั้งที่นี่ จ้า
ข้างหลังแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับข้างหลังแบบนี้เลย
พรุ่งนี้ต้องสั่งอีกแล้วเนี่ย
นี่ครับ
ธรรมดาคิดว่าคนจะน้อย
รายการที่4เหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญองค์นี้เอาไปในราคา500บาท500บาทเลย500บาท500บาทสวยแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปรายการที่ 5 รายการที่ 5 จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงครับตรงนี้ เหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพง นี่ครับไปส่วนนี้เลย นี่ครับ
กระเป๋าเอี้ยไว้ก็ได้เลย
สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เก่าๆเลยตรงนี้ นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย รายการที่ 5 เหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงองค์นี้เอาไปในราคา เอาไป500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปรายการที่ 6 รายการที่ 6 จะเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินครับองค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรครับองค์นี้ นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย รายการที่ 6 รูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้เอาไปในราคา500 บาท500 บาทเลย500 บาท500 บาทสวยแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปรายการที่ 7 รายการที่ 7 จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทวดก้นลายเซ็นครับตรงนี้ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทวดก้นลายเซ็น เป็นเนื้อนวะนะครับตรงนี้ นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับสวยแบบนี้เลย หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ครับตรงนี้นี่ครับ รายการที่ 7 รูปหล่อหลวงพ่อทวดก้นลายเซ็นองค์นี้เอาไปในราคาเอาไป600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปรายการที่ 8 รายการที่ 8 จะเป็นเตารีดหลวงพ่อทวดครับตรงนี้ เตารีดหลวงพ่อทวดหลังตัวหนังสือครับตรงนี้ นี่ครับเป็นเตารีดหลวงพ่อทวดหลังตัวหนังสือ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆนี้เลยนะครับ ข้างหลังแบบนี้เลย นี่ครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ รายการที่ 8 เหรียญเตารีดหลวงพ่อทวดวัดช้างให้หลังตัวหนังสือองค์นี้เอาไปในราคา เอาไป600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยแบบนี้เลยนะครับ
ตลอดแท้มาจากช่วยนะ
ต่อไปรายการที่ 9 รายการที่ 9 ก็จะเป็นเตารีดหลวงพ่อทวดเหมือนกันนี่ครับสวยๆแบบนี้เลย นี่ครับหน้าตาสวยอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับสวยแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ หลังแบบนี้เลย นี่ครับ รายการที่ 9 ตอนรีดหลวงพ่อทวดองค์นี้เอาไปในราคา600 บาทเหมือนกันครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับสวยแบบนี้เลย ต่อไปรายการที่ 10 รายการที่ 10 ก็จะเป็นเตารีดหลวงพ่อทวดเหมือนกันครับองค์นี้ นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยได้มาทั้งหมด3องค์นะครับองค์นี้ นี่ครับ สวยๆทุกองค์เลยนะครับองค์นี้หลวงพ่อทวด นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ รายการที่ 10 ตอนรีดหลวงพ่อทวดองค์นี้เอาไปในราคา600 บาทเหมือนกันครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปรายการ11 จะเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขครับองค์นี้เหรียญหลวงปู่ศุขปากคอมาคำเท่าครับลงยาแดงหน้ากากทองครับองค์นี้ นี่ครับ เหรียญหลวงปู่ศุขปากคอมาวัดปากคอมาคำเท่า ลงยาแดงหน้ากากทองครับองค์นี้
รับอะไรดีครับ
นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย ปี 2466ครับองค์นี้ นี่ครับสวยแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย รายการที่ 11 เหรียญหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่าลงยาแดงหน้ากากทององค์นี้เอาไปในราคา600 บาท600 บาทเลย600 บาท600 บาทในส่วนนี้เลยนะครับ
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
ต่อไปรายการที่ 12 จะเป็นเหรียญหลวงปู่สดครับตรงนี้หลวงปู่สดวัดปากน้ำเป็นเหรียญเนื้ออัปปาก้านะตรงนี้
ไปแล้ว ไม่ไหวแล้ว
นี่ครับพระมงคลเทพมุนี นี่ครับ
เอาเลยค่ะ
หน้าสวยอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับหน้าสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ วัดปากน้ำครับตรงนี้ รายการที่ 12เหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำองค์นี้เอาไปในราคา600 บาท600 บาทเลย600 บาท600 บาทเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับองค์นี้ ต่อไปรายการที่13 จะเป็นพระขุนแผนนะตรงนี้ เป็นพระขุนแผน กุวัดบ้านกลางครับตรงนี้ นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย เก่าๆนะครับตรงนี้ นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับเนื้อเก่านี้เลยนะครับ นี่ครับ รายการที่ 13 พระขุนแผนกุวัดบ้านกลางองค์นี้เอาไปในราคา500 บาท500 บาทเลย500 บาท500 บาทสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปครั้งที่14จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะตรงนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรลงยาน้ำเงินนะตรงนี้ เนี่ยปี 2460นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย เนี่ยหน้าตาสวยอย่างนี้เลยนะครับ หลังแบบนี้เลย
สั่งได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ครับไปส่วนนี้เลยนะครับ
ไม่ได้เลยไม่
รายการที่14เหรียญหลวงพ่อโสธรลงยาน้ำเงินองค์นี้เอาไปในราคา600 บาท600 บาทเลย600 บาท600 บาทในส่วนนี้เลยนะครับ ต่อไปรายการ15 15จะเป็นพระปุหนังครับองค์นี้เป็นพระปุหนังเนื้อทองเหลืองครับองค์นี้ นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ ไปสวยแบบนี้เลย ข้างหลังแบบนี้เลยครับ นี่ครับ นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยนะครับ สีทองสวยเลยนะครับตรงนี้ รายการที่15พระปุหนังองค์นี้เอาไปในราคา600 บาท600 บาทเลย600 บาท600 บาทสวยแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปรายการที่16 16จะเป็นพระสมเด็จจิตรลดาครับองค์นี้ พระสมเด็จจิตรลดางานเปียกทองครับองค์นี้ นี่ครับโคดเลข9นะครับองค์นี้ นี่ครับ งานเปียกทองทั้งองค์เลยนะครับองค์นี้ นี่ครับสีทองสวยครับองค์นี้ ตอกเลข922ครับองค์นี้ นี่ครับ รายการที่16พระสมเด็จจิตรลดาองค์นี้เอาไปในราคา600 บาท600 บาทเลย600 บาท600 บาท สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปรายการ17 17จะเป็นเสือหลวงพ่อปานพวกนี้เป็นเสือหลวงพ่อปานวัดคลองด่านครับตรงนี้ นี่ครับเสือหลวงพ่อปานวัดคลองด่าน นี่ครับ เป็นเขี้ยวแกะนะครับตรงนี้เป็นเขี้ยวนะครับ นี่ครับเป็นเขี้ยวแกะเลยเขี้ยวแกะเสือตรงนี้ ครับหน้าตาสวยนะครับตรงนี้ รายการที่17เขี้ยวแกะเสือหลวงพ่อปานองค์นี้เอาไปในราคา600บาทครับ600บาทเลย600บาทครับ600บาทสวยแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปรายการ18จะเป็นเหรียญหลวงปู่โตะครับตรงนี้เป็นเหรียญหลวงปู่โตะลงยาแดง นี่ครับหลวงปู่โตะลงยาแดง นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยเก่าๆครับตรงนี้ นี่ครับ หลังแบบนี้เลย วัดประดู่ชิมพี ปี2510ครับตรงนี้ นี่ครับ รายการที่18เหรียญหลวงปู่โตะลงยาแดงองค์นี้เอาไปในราคา600บาท600บาทเลย600บาท600บาทสวยแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปราคา19จะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะตรงนี้ เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่น นี่ครับ พระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โล นี่ครับผิวสวยอย่างนี้เลยผิวเดิมๆครับตรงนี้ นี่ครับ หน้าตาสวยนะตรงนี้ ตาคมชัดเลยนะครับ ข้างหลังแบบนี้เลย นี่ครับ รายการที่19เหรียญจันฟั่นองค์นี้เอาไปในราคา500บาท500บาทเลย500บาท500บาทเลยสวยแบบนี้เลยนะครับ รายการที่19ต่อไปรายการที่
ของก็มีนะคะ
20 จะเป็นดอกพิกุลทองครับตรงนี้เป็นดอกพิกุลทองของแม่ชีบุญเรือน
ไป ค่ะ
นี่ครับจะสวยแบบนี้เลย นี่ครับ ดอกพิกุลทองแม่ชีบุญเรือน สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยข้างหลังทึบนะตรงนี้ รายการ20ดอกพิกุลทองของแม่ชีบุญเรือนองค์นี้เอาไปในราคา เอาไป500บาท500บาทเลย500บาท500บาทเลยสวยแบบนี้เลยนะครับ เรียมเก่าๆอย่างนี้เลย ก็จบไปแล้ว20รายการที่นำมาให้พี่ชมกันในวันนี้ พี่ท่านไหนสนใจอยากดูไหนเพิ่มเติมหรืออยากสอบถามองค์ไหนพี่สามารถโทรที่เบอร์ 063-4789454 ได้เลยนะครับ หรือจะแอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมแอดไลน์เข้ามาที่เบอร์ 063-4789454 ได้เลยนะครับ แอดเข้ามาสอบถามพูดคุยเข้ามาต่อรองราคากันได้นะครับ หรือพี่ๆท่านไหนสนใจอยากปิดองค์ไหนพี่ๆสามารถโทรมาและแจ้งว่าอยาก EP ไหนรายการที่เท่าไหร่ ง่ายๆไปเลยก็ได้นะครับ ทุกรายการของเราจะส่งฟรีครับมีเก็บเงินปลายทางครับไม่บวกเพิ่ม
อ๋องั้นต้องถามเถ้าแก่แล้ว
พระทุกรายการของเราจะส่งตรงตามปกแน่นอนครับพี่ๆสำหรับคทา แหล่งรวมพระบ้าน EP นี้ขอลาไปก่อนนะครับเจอกัน EP หน้าครับพี่ๆสวัสดีครับ